สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจ วรปัฐครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้ง Transfer Talk พูดคุยเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกช่วงเลกที่สองกันดีกว่าครับ ยี่สิบแปด ธันวาคมถึง สิบ มกราคมในปีหน้า สอง อาทิตย์โดยประมาณนะครับการเสริมทัพจากหลายสโมสรมีทั้งการย้ายสลับขั้วรวมถึงเริ่มจะมีข่าวหลุดออกมาจากการเสริมทัพนักเตะต่างแดนที่เข้ามากักตัวแล้วก็รอเวลาในการที่จะเข้ามาได้ฝึกซ้อมกับทีมแน่นอนครับหลายสโมสรนักเตะส่วนใหญ่นะครับสัญญาก็จะหมดในช่วงสามเดือนนี่แหละครับตั้งแต่เดือน ตุลาคมพฤศจิกายนและก็ธันวาคมส่วนใหญ่นะครับสัญญาก็จะเซ็นกันไว้ในช่วงเวลาสามเดือนนี้แหละช่วงสิ้นเดือนหมดสัญญากันไปถ้าไม่ต่อก็พร้อมที่จะย้ายไปอยู่กับทีมใหม่แล้วก็เดินทางไปซ้อมได้ทันทีเมื่อตัวเองหมดสัญญาหนึ่งสิ่งที่ต้องพูดคุยกันนะครับความเคลื่อนไหวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด มีทั้งข่าวจริงและก็ไม่จริงซึ่งทำให้เพจของสโมสรเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวเควินอินเกรโซเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับน้อยครั้งนะครับที่นักเตะนั้นจะตัดสินใจ เปลี่ยนใจอยู่กับสโมสรต่อซึ่งแน่นอนครับทุกๆครั้งนะครับไม่ว่าผมจะนำเสนอข่าวจริงหรือไม่จริงหรือสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงก็เน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าอำนาจสูงสุดความจริงจากข่าวอยู่ที่สโมสรเป็นสำคัญนะครับเพราะว่าเขาจ่ายเงินนักเตะก็ส่วนหนึ่งนะครับรวมถึงสโมสรใหม่ด้วยการออกข่าวพวกนี้นะครับมันก็เป็นสีสันที่ทำให้เรานั้นได้ติดตามความเคลื่อนไหวแบบเป็นรายวันฉะนั้นเนี่ยอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับว่ามันต้องจริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องใช่เอาเป็นว่าดูแล้วก็หัดวิเคราะห์คิดตามกันเราจะได้สนุกไปกับการดูฟุตบอลไทยนะครับส่วนสโมสรอื่นมีมาฝากแน่นอนหลายสโมสรเริ่มมีการขยับเสริมทัพแล้วก็สามารถเปิดเผยรายชื่อหลายคนที่กำลังจะเป็นสมาชิกใหม่ของหลายๆทีมก็เรียกได้ว่าทุกทีมเต็มอิ่มถ้าพร้อมแล้วตามผมมาครับเริ่มกันที่โปลิศเทโรของทางโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคล่าสุดก็ยืนยันมาแล้วนะครับว่าถอนตัวในการเจรจากับเควินอินเกรโซไปแล้วแม้ว่าจะอยากได้มากแต่ไม่มี money มากพอเพื่อล่อใจมิดฟิลด์โควต้าอาเซียนชาวฟิลิปปินส์หลังเรียกค่าเหนื่อยต่อเดือนเกินเพดานของสโมสรนอกจากนี้ครับมังกรโล่เงินนั้นก็ยังชวดได้ตัวกี้ดาวอนสุวรรณีนักเตะทีมชาติลาวในวัย ยี่สิบสอง ซึ่งถ้าเกิดจำกันได้ก่อนหน้านี้ผมเคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันแล้วนะครับว่ามันเป็นความเข้าใจผิดกับการดีลนักเตะคนนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาแค่ถามไปเฉยๆว่าที่ลาวเนี่ยมีนักเตะคนไหนน่าสนใจบ้างแล้วก็มีการแจ้งไปที่ตัวนักเตะนักเตะก็ตื่นเต้นดีใจคิดว่าจะได้เล่นไทยลีกแล้วครับก็เลยไปโพสต์รูปตราสโมสรโปลิศเทโรก็กลายเป็นประเด็นลงในเฟซของตัวเองหลายคนก็เข้าใจผิดนะครับว่าจะย้ายมาเป็นนักเตะโควต้าอาเซียนคนใหม่ไทยลีกแน่นอนแต่ที่ทราบมาล่าสุดดีลนี้ของกี้ดาวอนก็ล่มลงไปหลังจากติดหลายเงื่อนไขมากครับนักเตะเนี่ยก็รับราชการเป็นตำรวจที่สปป.ลาวด้วยทำให้ทุกอย่างมันก็ต้องยุติลงอย่างไรก็ตามครับโปลิศเทโร ก็ได้เกมรุกคนใหม่ตำแหน่งกองหน้านั่นคือสุพจน์จดจำอดีตกองหน้าทีมชาติไทยในยุคของโค้ชมิรวานราเยวัชที่ตอนนี้เนี่ยค้าแข้งอยู่ไทยลีกสองกับทีมจ่าฝูงอย่างหนองบัวพิชยะซึ่งหากไม่มีอะไรผิดพลาดครับจะมาเป็นนักเตะคนใหม่รายแรกในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเลขสองของทีมมังกรโล่เงินด้วย พอพูดถึงนักเตะทีมชาติลาวก็ขอพูดถึงคนนี้ครับซุปตาจริงๆสุอาภรณ์วงเชียงคำหรือที่รู้จักกันในนามของเมสซี่ลาวก็เตรียมเก็บกระเป๋าย้ายออกจาก พี ที ประจวบหลังหมดสัญญาแล้วก็ไม่อยู่ในแผนการนำทีมของทางโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลซึ่งนักเตะต้องการโอกาสลงสนามแบบสม่ำเสมอครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเกมรุกสตาร์สปลาวในวัย ยี่สิบแปด จะย้ายไปทีมไหนก็คงอยู่ไทยลีกต่อนี่แหละครับมีทั้งลีกหนึ่งและก็ลีกสองให้ความสนใจอยู่พอสมควรพอพูดถึง พี ที ประจวบโควต้าอาเซียนอีกหนึ่งคนอย่างเอียแรมซี่ปีกซ้ายทีมชาติฟิลิปปินส์ก็เป็นหนึ่งคนครับที่ต้องย้ายออกหลังจากที่ทำผลงานไม่เข้าตาแล้วก็สัญญาเนี่ยกำลังจะหมดลงช่วงสิ้นปีนี้ด้วยและโควต้าเอเชียอย่างยูจุนซูก็จะกลับไปค้าแข้งที่เคลีกประเทศเกาหลีใต้อย่างไรก็ดีครับต่อพิฆาตก็จะได้อนาวินจูจีนมาร่วมทัพในเลกที่สองโดยแบ็คขวาในวัยสามสิบสองนั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการกักตัวหลังไปค้าแข้งที่ลีกมาเลเซียเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมารวมไปถึงอัตนันโอลาโฮวัชแล้วก็อัตยอมฟิลิโปสยานสองกองหลังชุดแชมป์ลีกครับก็จะ comeback สู่สามอ่าวสเตเดียมเช่นเดียวกันครับขณะที่ชลบุรี เอฟ ซี ของทางโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐก็ happy คูณสองครับก่อนหน้านี้ได้รังสรรค์วิรุณศรีมาเป็นแข้งใหม่ในช่วงเลกสองหลังจากนักเตะเนี่ยหมดสัญญากับทางตราดโดยล่าสุดก็มีการต่อสัญญากับทางกฤษดากาแมนเพิ่มเติมด้วยนะครับมิดฟิลด์เกมรับอนาคตไกลของทีมชาติไทยในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีต่อไปเจ็ดปีครับถือเป็นสัญญาระยะยาวเรียกได้ว่ายาวมากและก็เป็นอีกหนึ่งนัยยะสำคัญที่ส่งสัญญาณถึงทีมยักษ์ใหญ่หลายทีมที่มาขายขนมจีบว่าถ้าอยากได้หลังจากนี้ต้องทุ่มเงินในการซื้อตัวพอเข้ามาก็ต้องมีออกไปในรายของคาลีเดอมูกากองหลังเชื้อสายสเปนฟิลิปปินส์โควต้าอาเซียนอาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับเน้นย้ำว่าอาจจะนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งรวมถึงธีรพงษ์ดีหามแหกองกลางตัวไล่บอลก็ไม่อยู่ในแผนการทำทีมของทางโค้ชเตี้ยโดยมี พี ที ประจวบแล้วก็นครราชสีมาสองทีมในโซนหนีตกชั้นเนี่ยพร้อมจะรอรับไปใช้งานต่อก็อยู่ที่ว่าใครเงินถึงก็มารับตัวไปได้เลยนะครับล่าสุดเนี่ยกระแสเหมือนจะไปทางประจวบมากกว่าสำหรับในเคสของธีรพงษ์ดีหามแหครับขยับมาที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเรื่องของเควินอินเกรโซกองกลางทีมชาติฟิลิปปินส์ล่าสุดยืนยันแล้วนะครับว่าเขาเตรียมจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับปราสาทสายฟ้าไปจนจบฤดูกาลนี้ครับในช่วงเดือนเมษายนปีหน้าก่อนหน้านี้เนี่ยแข้งลูกครึ่งฟิลิปปินส์เยอรมันในวัย ยี่สิบเจ็ด ก็มีการเผยผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองว่าเตรียมจะโบกมือลาทีมหลังหมดสัญญาวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เนื่องจากต้องการโอกาสลงเล่นสม่ำเสมอรวมถึงอยากจะลงเล่นตำแหน่งที่ตัวเองถนัดคือมิดฟิลด์มากกว่าแบ็กซ้ายซึ่งในยุคของบันโดวิชเนี่ยจับเข้าไปเล่นอยู่ช่วงหนึ่งในเกมรับนะครับทางฝั่งซ้ายอย่างไรก็ตามครับล่าสุดอินเกรโซ ออกมาเผยกับแฟนบอลแล้วว่าเปลี่ยนใจครับเลือกต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วโดยต่อจนจบฤดูกาลนี้ซึ่งจะปิดซีซั่นในช่วงเดือนเมษายนปีหน้าก็เหลือเพียงแค่เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการที่เหลือเนี่ยก็คิดว่าไม่มีอะไรติดขัดผมมานับนิ้วดูแล้วความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับเท่ากับว่าบุรีรัมย์ในยุคของกาม่าเนี่ยจะมีแผงกองกลางให้เลือกมากมายหลายสไตล์ด้วยจักรพันธ์แก้วพรหมเควินอินเกรโซรัตนากรใหม่คามิที่โชว์ฟอร์มดีมากตั้งแต่กาม่าเนี่ยเข้ามาคุมทัพรวมถึงตัวใหม่อย่างปิยพลผานิชกุลที่เล่นได้ทั้งกองกลางแล้วก็วิงแบ็คขวาธินากรอสุรินทร์แข้งสารพัดตำแหน่งจากสุพรรณบุรีฮาวาดานครับกองกลางลูกครึ่งไทยนอร์เวย์แล้วก็แบรนดอนโอนิลห้องเครื่องทีมชาติออสเตรเลียในฐานะโควต้าเอเชียนับแล้วมีถึงเจ็ดคนครับถ้าแบบนี้เนี่ยก็ต้องมีการปล่อยออกไปแน่ๆเพราะว่ากองกลางตัวในเนี่ยมันมีล้นทีมแล้วซึ่งผมเชื่อว่าก็ต้องมีการเปิดโอกาสให้เหล่าตัวสำรองแล้วก็ตัวดาวรุ่งออกไปหาประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นวัชรกรมโนวรอิรฟานดอเลาะไม่งั้นทับตำแหน่งกันมากมายครับรวมไปถึงอักบาอิสมาตุลาเยฟที่ต้องหลุดจากโควต้าเอเชียส่วนที่มีถามกันเข้ามาว่าเควินอินเกรโซได้ไปต่อแบบนี้ดีลของอองทูเนี่ยจะมีปัญหาไหมจะล่มหรือเปล่าคำตอบคือไม่ครับไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าโควต้าอาเซียนจะเสริมกี่คนก็ได้ตามกฎของไทยลีกแต่สามารถส่งลงสนามได้ไม่เกินสามคนนอกจากนี้ครับอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็นน่าสนใจก็คือว่าแฟนเพจ Facebook ของลุงเนวินซึ่งเปรียบเสมือนอีกช่องทางการสื่อสารของสโมสรก็ได้ออกโรงสยบข่าวลือทันควันเลยนะครับหลังจากที่สื่อบราซิลเนี่ยไปตีข่าวว่าบุรีรัมย์ติดต่อกองหลังบราซิลมาแทนที่ของเรนาโตเคลิชโดยยืนยันว่าไม่เคยติดต่อแจ็คสันเดอซูซากองหลังชาวบราซิเลียนจากฟอร์ตาเลซาทีมในศึกซีเรียเอของบราซิลพร้อมกับระบุชัดว่าไม่ใช่เรื่องจริงการออกมาสยบข่าวแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณถึงข่าวลือต่างๆไปในตัวด้วยว่าไอ้ก่อนหน้านี้ทั้งวิลเลียมเอริเก้แล้วก็เฮเบตี้เฟอร์นันเดสที่ถูกโยงว่าเป็นสิทธิ์แข้งต่างชาติในไทยลีกที่กาม่าเนี่ยเคยร่วมงานแล้วก็อยากดึงให้ย้ายมาร่วมทีมปราสาทสายฟ้าบทสรุปคำตอบคือเป็นไปไม่ได้ครับและก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณอีกทางว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงแข้งต่างชาติยกเซตรวดเดียวห้าคนแต่อย่างใดคงจะมีเปลี่ยนแปลงบางตำแหน่งฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคงตามต่อนะครับเรื่องของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดน่าสนใจมากๆในช่วงเลกที่สองครับราชันมังกรราชบุรีที่ล่าตั๋ว เอ เอฟ ซี Champions League ในช่วงโค้งสุดท้ายของเลกแรกล่าสุดก็มีการปิดดีลเตรียมทีมในช่วงเลกสองไปด้วยครับหลังจากคว้าตัวฟาเบียน กอนซาเลสหัวหอกชาวโคลอมเบียมาแทนที่ยานิกโบลี่ที่หมดสัญญากับทีมและจะย้ายไปอยู่การท่าเรือในเลกที่สองตอนนี้กองหน้าในวัย ยี่สิบแปด ปีอยู่ในช่วงของการกักตัวตามมาตรการของสบคซึ่งดาวเตะเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรผ่านการค้าแข้งกับสโมสรชั้นนำในบ้านเกิดมากมายครับรวมถึงในลีกของเปรู ก่อนจะย้ายกลับมาเล่นที่โคลัมเบียอีกครั้งหนึ่งให้กับทีม National Athletic เป็นทีมล่าสุดและก็ยิงไปสองประตูจากสิบห้านัดในลีกด้วยปิดท้ายที่เรื่องของ บี จี ครับกับประเด็นของดานิเอล กาเซียโตติดาวเตะสารพัดตำแหน่งของทางเดอะแรบบิทที่โดนเปลี่ยนตัวออกและเจ้าตัวเนี่ยก็เสียน้ำตาครับเดินร้องไห้ออกมาในเกมที่เปิดลีโอสเตเดียมชนะชลบุรีไป สองหนึ่ง ก็มีคนถามมาเยอะนะครับแล้วก็รู้สึกเสียดายที่ไม่มีพื้นที่ของโตติในสีเสื้อ บี จี ฟุตบอลก็แบบนี้แหละครับทางบอร์ดบริหารแล้วก็ทีมโค้ชเนี่ยผมว่ารู้ดีรู้ถึงศักยภาพและความจงรักภักดีของแข้งชาวสเปนเพราะว่าอยู่กับทีมมาตั้งแต่สีเสื้อของสโมสรเนี่ยเป็นสีเขียวจนมาถึงสีน้ำเงินและก็อยู่กับทีมในชุดตกชั้นลงไปเล่นทีสองเป็นแชมป์ทีสองก้าวขึ้นมาสู่ไทยลีกในฤดูกาลนี้โตติก็ไม่ได้หายไปไหนซึ่งเอาเข้าจริงๆนะครับหากรู้ว่ามีโอกาสได้ตัวธีรศิลป์แดงดามาก่อนเนี่ยผมเชื่อนะครับผมวิเคราะห์เลยว่าถ้า บี จี รู้ว่าจะได้ตัวมุ้ยมาผมเชื่อว่าดีลกับดิโอโก้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นและก็จะเลือกเก็บโตติในโควต้าต่างชาติไว้นี่แหละครับคือฟุตบอลทุกอย่างเนี่ยมันมีเหตุและผลของมันแต่ผมเชื่อว่าสโมสรเองก็ลำบากใจกับการเสียโตติไปแต่ว่าฟุตบอลมันต้องเดินหน้าต่อเพื่อสิ่งที่ดีกว่าและผมเชื่อว่าด้วยความเป็น บี จี โตติไม่โดนทิ้งขว้างแน่ๆครับถ้าใครรู้จักสโมสรนี้ดีพวกเขา support นักเตะที่จงรักภักดีกับทีมมาเสมอโดยเรื่องหาต้นสังกัดใหม่แน่นอนครับก็จะพยายามคัดสรรให้กับโตติเต็มที่ที่ผมทราบมานะครับนักเตะเองเนี่ยก็พร้อมจะรับคำสั่งของสโมสรอยู่แล้วว่าจะให้ย้ายไปทีมไหนไปอยู่กับทีมพันธมิตรอย่างราชประชาในไทยลีกสามโตติก็พร้อมที่จะไปหรือถ้าเกิดอยู่บนไทยลีกหนึ่งต่อก็มีหลายสโมสรที่พร้อมจะอ้าแขนรับนะครับทั้งโปลิศเทโรและก็สมุทรปราการซิตี้เดี๋ยวต้องมารอลุ้นรอชมกันว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยพื้นฐานการใช้ชีวิตของทางโตติอย่างน้อยเนี่ยเขาต้องอยู่ในเมืองหลวงครับเพราะว่าครอบครัวของเขานั้น happy กับการใช้ชีวิตในเมืองหลวงที่ประเทศไทยเป็นอย่างมากนี่คือสิ่งสำคัญนะครับที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่ามันมีประเด็นเรื่องของ สาม เอฟ อยู่ก็คือ หนึ่ง ฟุตบอล สอง Financial และก็ สาม Family เรื่องของ Family สำคัญมากสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วครับเตะบอลให้มีความสุขแทบตายแต่ถ้าเกิดครอบครัวนั้นไม่สนุกการเล่นบอลนั้นก็จะไม่มีสมาธิในการที่จะโฟกัสกับผลงานในสนามครับและนอกเหนือจากข่าวการเสริมทัพของสโมสรต่างๆที่ผมนำมาฝากแล้วก็อย่าลืมส่งใจเชียร์สโมสรตัวแทนจากประเทศไทยอย่างเชียงรายยูไนเต็ดแข่ง เอ เอฟ ซี Champions League ล่าสุดนะครับนัดที่สามไปแข่งที่สนามกลางกาตาร์ก็แพ้ให้กับ เอฟ ซี โซไปศูนย์ประตูต่อห้าเห็นชัดเจนนะครับการเดินทางมีผลและโปรแกรมก่อนหน้านั้นที่ต้องเล่นหลายนัดต่อเนื่องนะครับก่อนจะไปแข่งขันฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียมันก็มีอาการล้าให้เห็นแต่ก็สู้เต็มที่ก็เล่นตามกฎและก็สู้ไปเชื่อว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดียังไงก็ดูฟุตบอลระดับเอเชียดูแล้วดูให้สนุกนะครับเพราะผมเชื่อว่าในปีหน้าศักดิ์ศรีของเราครับการไปเล่นนะครับในโควต้าสองบวกสองและได้สองทีมเข้ารอบแบ่งกลุ่มแบบอัตโนมัติ ตัวแทนจากประเทศไทยตอนนี้ผมเชื่อว่าก็โฟกัสดูเกมของเชียงรายศึกษาทีมชั้นนำของเอเชียโดยเฉพาะในโซนฝั่งเดียวกับเราเนี่ยมีทั้งจีนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้อันนี้คือมหาอำนาจลูกหนังในโซนเอเชียหมดฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องไปให้ดีเล่นในรอบแบ่งกลุ่มก็อย่าไปแจกแต้มเขาแต่สถานการณ์ของเชียงรายอันนี้เข้าใจได้หนึ่งคือประสบการณ์สองคือเรื่องของฟิตเนสนะครับการ recovery มันค่อนข้างจะยากเตะถี่ไปก่อนหน้านี้เกมต่อไปผมว่าน่าจะดีก็เอาใจช่วยลุ้นเชียร์กันต่อไปรวมถึงนะครับสโมสรที่นักเตะไทยไปค้าแข้งอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสของธีราทรบุญมาทันก็ฝากติดตามกันด้วยเดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรก็อาจจะมาเล่าให้ฟังหรือเอามาสรุปเป็นคลิปอีกทีหนึ่งกับผลงานของนักกีฬาไทยไม่ว่าจะลงเล่นให้กับสโมสรในประเทศไทยหรือไปค้าแข้งต่างแดนในเวทีระดับเอเชียและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับสี่ช่องทาง YouTube Facebook ไอ จี และก็ Blockdit อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันได้และในช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe นะครับมีตรงนี้อยู่นี่ มันจะมีปุ่มลายน้ำอยู่คุณก็เอาเมาส์ไปจี้มันมีคำว่าติดตามขึ้นมาคุณก็กดติดตามซะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับเรากด Subscribe นะครับแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคุณจะได้ทราบว่าเวลาผมลงคลิปเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนไปที่คุณคุณจะได้ดูก่อนใครหรือว่าคุณจะได้ไม่ตกประเด็นแล้วเรามาแลกเปลี่ยนกันพิมพ์มาได้นะครับในคอมเมนต์ข้อความไหนที่สร้างสรรค์หรือว่าคุยแล้วเนี่ยน่าจะคุยกันรู้เรื่องผมก็จะตอบไปตลอดอยู่แล้วนะครับและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ลาไปแล้วสวัสดีครับ